ขนมจีนน้ำยาป่าสูตรเมียฝรั่งชนบท ครบเครื่องเรื่องผู้หญิงเพื่อนๆ ดูนี่ น้ำไม่มีนะคะมีแต่เนื้อนะคะน้ำไม่มี เว้ยน่ากินไหมเพื่อนๆ เป็นตาแซ่บแท้ เนาะ จ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าใต้ชนบทมาแล้ววันนี้จะทำเมนูน้ำยาป่าเพื่อนๆสองจิตสองใจว่าจะทำน้ำยาป่าหรือน้ำยากะทิ <laughs> คิดไปคิดมาเอาป่าดีป่าดีกว่า <laughs> กะทิเดี๋ยวมันอ้วน กะทิเดี๋ยวกินวันหลัง อันนี้ค่ะเนี่ยไปขุดมาเองเนี่ยกระชาย ข่ากับ ตะไคร้เนี่ยไปขุดมาจากสวนเองนะ ใส่ไปเลยทีเดียวนี่ไอ้ท้า ใบมะกรูดยังไม่ใส่นะเพื่อนๆใบมะกรูดเพราะว่ามันยังไม่ได้ไปเก็บ <laughs> ข่า ตะไคร้ หอมกระเทียมพริกใบมะกรูดมีก็ใส่ไปไม่มี <laughs> ไม่มีก็เดี๋ยวไปเก็บก่อน นี่ต้มอันเนี้ยขาไก่ อยากให้มันเปื่อยเร็วๆนะเพื่อนๆมันเดือดอย่างนี้เอาน้ำแข็งมาใส่ปรึ๊บ เปื่อยเลยเนาะ มันเดือดมันเปื่อยแล้วก็ใส่ปลาเข้าไป ปลาทู4 ตัว ปลาทูสดๆนะคะปลาทูสดๆ ปลาร้า ตำๆนะคะ ว่าปลาร้าเหม็นแท้ เอาตอนๆใส่เข้าไป น้ำมันเอาไว้ตำส้มตำ เป็นตาอร่อยแท้เพื่อนๆ ปลาสุกแล้วเราก็ปิด โอ้ยเผ็ดเสด็จเลยแค่ชิมน้ำเผ็ดเลยโอ้ย ใส่พริกลืมไป พริกเมืองไทยไม่ใช่พริกเมืองนอกเพื่อนๆ <laughs> ลืมเลย พริกเมืองไทยนะคะไม่ใช่พริกเมืองนอก ให้ยายตักปลาออกก่อน แล้วก็เอาไปตำเนาะ ไม่รู้ว่าจะตำหรือเปล่าพริก มันยังเหลือเผ็ดอีกไหมในตัวพริกมันยังเหลือเผ็ดอีกไหม แค่ชิมน้ำก็เผ็ดเสด็จ ลืมไปว่าพริกเมืองไทยไม่ใช่พริกเมืองนอก <laughs> ยังไม่ตำหรอกเดี๋ยวจะปั้นเอาขี้เกียจตำเนาะ ไปกรอง เดี๋ยวจะไปตำอันนี้ เอาตีนไก่มาใส่ ต้ม ยายจะใส่ขนมไปก้อนนึง ตำเสร็จแล้วก็ไปกรองเพื่อนๆ ยายกรองไปแล้วนะ พริกตำใส่ลงไปนะแล้วนะเห็นไหมใบมันเห็นไหมน้ำมันแดงๆยายตำกรองใส่ไปแล้วนี่จะใส่กระชายอีกกระชายเรามีเยอะ ตะไคร้เหลืออยู่นิดนึงเพราะเมื่อกี้นี่หลังจากที่ต้มใส่เข้าไปเดี๋ยวใส่ไว้เดี๋ยวจะไปเก็บ ใบมะกรูด ใบมะกรูดนี่ปลาทูใส่เข้าไป แล้วยายจะไปเก็บใบมะกรูดก่อน เอาแบบข้นๆเลย เดี๋ยวจะเติมน้ำอีกนี่ มันเผ็ด นี่ เนี่ย เอาแบบข้นๆเลยเพื่อนๆนี่ เห็นไหม มาเพื่อนๆไปงัดได้ลูกชิ้นในตู้แช่แข็งมานี่ ครบเครื่องเรื่องผู้หญิง <laughs> มีแต่เครื่องทางด้านเลยปลาทู4 ตัวเพื่อนๆคิดดู นี่แหละน้ำยาปอกนี่แหละเขาบอกว่าครบเครื่อง ครบเครื่องจริงๆจริงๆเขาทำกันปลาทู2 ตัวเองเพื่อนๆนะ งัดมาจากตู้แช่แข็งอย่างดี ต่อไปก็นี่ ใบมะกรูดไปเก็บมาแล้วใบมะกรูดต้นหอม ใส่เข้าไป พรวดพราดพรืบแล้วได้กดคลิปไหมล่ะพรวดพราดพรืบนี่ <laughs> พรวดพราดพรืบได้เก็บคลิปไหมเนี่ย ได้ถ่ายคลิปไหม นั่น ไหนล่ะ เฮ้ยทำไมมันกดอะไรก็ไม่ไป เป็นเพราะอะไร <laughs> กดปิดคลิปก็ไม่ได้ ห่วย เป็นยังล่ะนี่ ขนมจีนน้ำยาป่าสูตรเมียฝรั่งชนบท ครบเครื่องเรื่องผู้หญิงเพื่อนๆดูนี่ น้ำไม่มีนะคะมีแต่เนื้อนะคะน้ำไม่มี เว้ยน่ากินไหมเพื่อนๆ เป็นตาแซ่บแท้ เนาะ เพื่อนๆเนาะปรุงรสก็ไม่มีอะไรมากก็ใส่แค่ ผงชูรส น้ำตาลนิดหน่อย แค่นั้นแหละก็ใส่พวกน้ำปลาร้าน้ำอะไรนะถ้ามันไม่เค็มเนาะได้แล้วทีนี้ยายตาจะมาทำแบบใหม่แบบสูตรใหม่ <laughs> สูตรใหม่แบบไหน คือ สูตรใหม่แบบนี้ แม่ยายตาแกไม่ค่อยชอบกินแบบนี้เพื่อนๆ แกไม่ชอบกินแบบน้ำยาป่าก็ แทน เดี๋ยวจะทำให้ดูนะ <laughs> เดี๋ยวจะทำให้ดู อันนี้คือตัก ไปให้แม่ยายตาเนาะ เอาแต่น้ำก่อนเนื้อเดี๋ยวค่อยเอาทีหลัง เดี๋ยวยายตาจะทำยังไงรู้ไหม เดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวทำให้ดู ทำให้ดูแบบไหน แม่ยายตาไม่ชอบกินน้ำยาป่าไหนล่ะ จมเลยไม่อาโอ้โอ้ไอ้ทางบุกเอาเฮ้ย นี่เพื่อน ใส่กะทิลงไป เป็นน้ำยากะทิ ทำกะทิหก นี่ แค่นี้จบเดี๋ยวค่อยเติมอ่ะเดี๋ยวค่อยตักมาใส่อีกกะทิเยอะไปไง ให้มันเดือดก่อน นี่ได้แล้วเป็นน้ำยากะทิที่แสนอร่อยเพื่อนๆก็อร่อยอีกแบบหนึ่งเนี่ย นี่ เห็นไหม ง่ายๆไม่ต้องไปทำอะไรหลายอย่างจะกินกะทิก็ใส่กะทิอยากกินป่าก็ใส่ป่าอร่อย มันก็อร่อยอร่อยกะทิ เนาะนี่ เดี๋ยวใบมะกรูดมาใส่ก่อนให้มันสวยๆ ขนมจีนน้ำยา อะไรนะเขาว่า two in one two in one <laughs> อะไรนะ two in one น้ำยาป่ากับน้ำยากะทิ ในอะไรนะหนึ่งหม้อในสูตรเดียวกัน อร่อย อร่อยเหมือนน้ำยากะทินั่นแหละ อันนั้นก็อร่อยเหมือนน้ำยาป่านั่นแหละเนาะเอาอะไรมากมายนี่เสร็จแล้ว เอ้ยยายตาไม่มีการเรื่องมากหรอกนี่ เพราะว่ายายพรไม่ชอบกิน น้ำยาป่าก็เป็นน้ำยากะทิ ปิดไฟ แทนแทนแทนก็ดูเอาอะ มันไม่มีสี มันไม่มีสีเดี๋ยวมาชิมกัน เดี๋ยวยายขอชิมก่อนนะ เดี๋ยวชิมให้ดู มันมาน่ากินไหมเนี่ย กะทิกล่องหนึ่งใส่นิดเดียวเดี๋ยวเอาไปแช่แข็งไว้ก่อน ก็อร่อยแบบกะทิ อันนี้ก็ อร่อยแบบปลา ใช่ อะไรทั้งสองอย่างเลยเพื่อนๆนี่เนาะจ้าแค่นี้แหละเพื่อนๆโอ้ยจมมานี่ให้ดูชัดๆอันนี้น้ำยากะทินะคะ แต่ใบมะกรูดมันจมแล้ว อันนี้น้ำยาป่านะคะครบเครื่องเลยนะคะ หนึ่งหม้อในสูตรเดียวกันนะคะหนึ่งหม้อในสูตรเดียวกัน <laughs> จ้าแค่นี้แหละเพื่อนๆเดี๋ยวยายพาชิมเนาะคิดถึงคิดถึงคิดถึง